หลวงพี่ มาเลยครับเนี่ย
อาตมาจะรบกวนโยมไปส่งที่วัดใหญ่สักหน่อย พอดีจะไปจำอยู่ที่นั่น อาตมาเคยไปไม่เลยไปถูกไม่หรอก เนี่ยโบกรถมา53 คันแล้ว จอดไม่เลยอาตมาเลยตัดสินใจเอาชีวิตเข้าแลกตั้งใจว่าบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตจะไปจำอยู่ที่นั่นแหละส่วนโยมจะสะดวกไปส่งหรือไม่ก็แล้วแต่จะกรุณา ตกลงโยมสะดวกใช่ไหมอาตมาขึ้นเลยนะ ถ้าไม่ได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันมาแต่ชาติก่อนชาตินี้เจอกันไม่หรอก บุญกุศลครั้งนี้ขอให้ดลบันดาลให้โยมและพวกพ้องจงประสบแต่ความเจริญความโชคดีรอดพ้นจากภัยพิบัติสาธุ
หลวงพี่ครับ หลวงพี่รีบไหมครับ
พระก็มีแต่กิจสงฆ์เท่านั้นแหละโยมดึกดื่นปานนี้ไม่มีกิจสงฆ์โน่นน่ะพรุ่งนี้เช้าแหละถึงจะรีบตอนนี้รีบไม่หรอก